Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจลุงยุทธ Channel เท่านั้น สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงยุทธ Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมเราจะมารีวิวนะครับผมซึ่งเป็นเกียร์ หมวกเป็ดนะครับผมหมวกเพนกวินนะฮะไม่ใช่หมวกเกวดนะบทุยไม่ใช่หมวกเป็ดนะฮะเป็นหมวกเพนกวินนะครับก็ซึ่งเป็นเกียร์ที่ต้องวิ่งนะครับผม ลงด่าน stage event นะครับผมซึ่งจะมาประจำเดือนทุกเดือนนะครับผมประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะครับ ช่วงอีเวนต์ของมันนะครับผมสำหรับด่านนี้นะครับ เราจะมารีวิวเกียร์มันนะครับผมใช้งานยังไง แล้วก็ใช้ได้กับตัวไหนบ้างนะครับผมโอเคซึ่ง skill พิเศษของมันก็คือ skill ออฟ4เนาะ skill ออฟ4ไม่ใช่ออฟ4ดิเป็น skill ออฟ5ครับผมเป็น skill พัดนะฮะ ก็จะเพิ่มอัญเชิญ2จุดมันจะเป็น 1.1 ครับแต่ผมตีบวกไปครับเป็นค่า max นะฮะตีบวกไปเป็น max นะครับผม 2.6 นะแต่ค่า max มันไม่ใช่ 1.1 นะน่าจะสูงกว่านั้นอยู่นะฮะแต่น่าจะหายากอยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันว่ามันใส่กับตัวไหนบ้างแล้วก็มันมีผลยังไงนะครับผมในการทำงานของมันมันจะเพิ่มอะไรบ้างซึ่งผมไปลองแล้วมันใส่กับอัญเชิญได้เฉพาะพวกที่อัญเชิญเป็น ranger ธาตุมืดและแสงนะครับผมถ้าเกิดเป็น ranger ธรรมดาที่ขึ้นว่าอัญเชิญมันใส่ไม่ได้เนาะก็ มันจะเป็นตัวที่แบบว่าใช้อัญเชิญนะครับผมอัญเชิญตุ๊กตาอะไรแบบนี้นะครับผมอัญเชิญสล็อตอัญเชิญโลงศพอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะได้นะครับผม แต่ว่าอัญเชิญ ศัตรูมาเป็นพวกไม่ได้เนาะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับผมตัวแรกที่ผมจะใส่ก็คือเจ้าตัว Santa Angel นะครับผมมาจัดไปครับผมเรามาใส่ Santa Angel นะฮะเรายัดไปเลยฮะ ตัวแรกนะฮะแล้วผล skill ทำงานครับมันก็ตัวนี้ เกียร์ชนิดนี้ใช้กับเกียร์ธาตุแสงนะครับผมแต่เราเอามาใส่ธาตุมืดก็ได้เพื่อที่จะให้ skill อัญเชิญนี่ครับผมบวกไปอีก 2.6 นะครับก็อัญเชิญตุ๊กตากวางเรนเดียร์นะครับผมภูมิคุ้มกันพายุทอร์นาโดตัวนี้ของเดิม9วินาทีนะครับเราจะได้อัญเชิญอันนี้อีก 2.6 ก็จะเป็น 11.6 ก็ถือว่า บวกไปอีก 2.6 ครับค่อนข้างนานอยู่นะค่อนข้างนานอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับในด่านนะครับมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ มาจะไปครับผม stage หลักครับเกียร์ค่าค่อนข้างดีครับมันเป็นเกียร์ที่มีค่าต้านนะครับผมแล้วก็มีเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชมมา ค่าต้านแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าจะเป็น ลดระยะเวลาสร้าง ranger นะครับผมกับพลังชีวิตก็ต้านลด cooldown แล้วก็พลังชีวิตผมชอบอยู่นะมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยปล่อยไวขึ้นนะฮะไปใส่กับ ranger ธาตุมืดนั่นเองซึ่งมีตัวที่ ออฟมันตรงทุกอย่างเดี๋ยวผมเอาไว้สุดท้ายครับก็คือเจ้าตัวโคนี่ราชานักพนันหรือว่าโคนี่สล็อตนั่นเองที่เราเรียกกันนะครับมาจัดไปฮะ เราไปดูกันเลยครับสำหรับเจ้าตัว หมวกเพนกวินอันนี้นะครับมาจัดมาครับออกมาแล้วเดี๋ยวผมปล่อยเลยแล้วกันครับผมท่านผู้ชมมาปล่อยมาแล้วครับนี่ เดินครับมาตุ้งเหนียวตุ้งเหนียวมาครับผม จังหวะนี้มาครับปล่อย skill โบ๊ะบ้าเดี๋ยวเรามานับกันครับ11วินะครับผมบับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11.6 ครับนี่เฮ้ยนี่มันเลยเลยนะเนี่ยเลย11 <laughs> มา นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะตัวนี้มันจะ summon ออกมานะครับนี่บังครับบังไว้ไม่ให้เดินข้ามครับไม่ให้เดินข้ามครับ ขวางไว้ขวางไว้เนี่ยมันปล่อยมาเรื่อยๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งครับผม เอาง่ายๆมันจะเพิ่มระยะเวลานะครับผมสำหรับตัวที่ summon ออกมานะครับผมอย่างเช่น เดี๋ยวไปดูโลงศพว่ามันจะอึดหรือเปล่าโลงศพผมว่าไม่น่าอึดเท่าไหร่นะแต่ตัวเจ้ากวางตัวนี้ค่อนข้างอึดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดินออกมาแล้วฮะ เดินออกมาแล้วออก skill หรือเปล่ามาฟาดไปครับปั๊บก่อนแล้วก็โบ๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โหแล้วก็ปล่อยอีกตัวหนึ่งมาเลยครับโอ้โห อย่างแจม ลองเอามายืน PVP ดูนะว่าจะได้หรือเปล่านะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวบินครับเป็นตัวบิน อย่างน้อยก็ทำแบบความสามารถให้มัน ให้คู่ต่อสู้สับสนได้บ้างก็น่าจะดีอยู่นะครับมาจัดไปตัวต่อไปครับผมจะลองเจ้าตัวโลงศพครับผมก็คือฟาโรห์หรือว่าเจ้าตัวอนุบิส นั่นเองนะครับผมมาดูว่า โลงศพเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนแล้วมันจะอึดหรือเปล่านะครับผม แต่ส่วนมากโลงศพอันนี้มันไม่ค่อยอึดนะครับผมเท่าที่ตี PVP ดูมานะครับผมมาจัดไปครับ นี่ มาค่าใส่เรียบร้อยแล้วอันนี้จะเพิ่มเดี๋ยวเราไปดู skill กันท่านผู้ชมมาจัดไป skill นะครับอันนี้จะอัญเชิญ7วินาทีอันนี้ต่อต้านพายุหิมะนะฮะ อัญเชิญโลงศพฟาโรห์2โลงนะครับผม7วินาทีก็จะเป็น 9.6 วินาทีครับผมมา ไปลุยกันเลยครับในด่านธรรมดาครับผม 9.6 วินาทีเดี๋ยวไปไหนเนี่ย โอเคใช่นะครับผม มาไปเลยครับเดินออกมาเลยครับจัดไปฮะ ไม่รู้จะปล่อยลงหรืออ้าวร่างโคลนมาด้วยฮะท่านผู้ชมโอ้โหร่างโคลนมาด้วยครับปั๊บ โอ้โหไม่ชัดเท่าไหร่ครับนี่ ร่างโคลนครับลงตั้งแบบนานๆเลยครับอ้าวไปหนึ่งแล้ว ไปหนึ่งแล้วค่อนข้างเปาะนะก็9 วินี่แต่มันก็เยอะไง มันสร้าง โลง2อันนะท่านผู้ชมมันสร้างโลง2อันเนี่ยมันก็เลยแบบ มันจะดูเยอะนะครับเดี๋ยวลองปล่อยเยอะๆดีลองปล่อยเยอะๆแล้วมันปล่อยตัวไวด้วยนะเกียร์ชนิดดูดิ ดูดิปล่อยตัวไวครับมาสร้างโลงกันแบบบึ้มๆโอ้โหมาขออีกดูอีกทีหนึ่งนี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับใส่ตัวเจ้าอนุบิสผมว่าค่อนข้างโกงอยู่เดี๋ยวจะลองทดสอบใน PVP ดูนะครับเอามาตั้งรับดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มันจะปั่นป่วนได้ขนาดโอ้โหร่างโคลนติดอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหติดดีจัดตัวนี้วิ่งเร็วนะฮะมาปีดปาดมาตั้งลงโบบะเรียบร้อย4โลงครับ4โลงครับนานจัด8 9 วิโอ้โหโดนตีตายไม่ตายครับเด้งกลับพื้นครับโอ้โหโอ้โหเด้งกลับคืนหรือว่าอันใหม่ก็ไม่รู้นะแต่ว่า ถือว่าปั่นป่วนพอสมควรนะเกียร์ชิ้นนี้ครับผมก็เพิ่มระยะเวลาการยืนยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับโลงฟาโลครับผม ยังแจม เป็นไงท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมมานี่กดเริ่มใหม่ ทีนี้เข้าสู่พระเอกของเราแล้วเป็นเจ้าตัว โคนี่สล็อตนะครับผมโอ้โหโคนี่สล็อตของเราครับเดี๋ยวผมขอถอดก่อนเลย ก็โคนี่สล็อตจะตรงเงื่อนไขทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ ทุกคนตอนนี้ในตำนานก็ยังมีเอามาใช้ตั้งรับกันอยู่นะครับสำหรับ โคนี่สล็อตจัดไปครับนี่ครับ บัมก็ให้เรียบร้อยครับนี่เดี๋ยวมาดูว่า มันแบบได้ทุกอย่างนะได้ทุกอย่างนะไม่มีอะไรแบบขัดข้องเลยนะครับผมนี่จัดไปฮะ เราต้องมาดูที่อัญเชิญฮะนี่อัญเชิญครับคิดดู อัญเชิญสล็อตต่อต้านพายุหิมะใช่ไหม12 วิบวกไปอีก 2.6 เป็น 14.6 วิโอ้โห สตัน 12 วิแล้วก็สร้างเครื่องสล็อตอีก 14.6 วิโอ้โหโคตรแจ่มครับ มาแล้วเกียร์คือ full option เลยทุกคนเดี๋ยวเรา ไปลองกันดูหน่อยครับแร่994ครับผมสำหรับ โคนี่สล็อตของเรา <laughs> มา จัดไปครับในด่านก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมมา มาครับ ปล่อยออกมาแล้วฮะเดี๋ยวมาดู buff ก่อนอันดับแรก buff ก่อนอันดับแรก buff ก่อน buff เยอะจัด buff นี่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้โหแล้วเปิดต่อเนื่องครับ14 15 16โอ้โหเฮ้ยยังแจม โอ้โห full option กันเลยทีเดียวนะครับผมมาจัดไปครับทีนี้ก็สล็อตรัวๆเลยฮะ โอ้โหเรียกว่าปั่นกันรัวๆเลยครับผม เป็นไงเจ๋งป่ะถ้าเกิดเจ๋งกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับ ดูกันก่อนเป็นไงครับสล็อตกันแบบบึ้มบ้ามครับไม่ต้องทำอะไรกันเลยฮะสล็อตกันแบบบึ้มบ้ามครับผมนี่เป็นไงล่ะ แจมโบ นี่ครับผมฟาดไปครับโอ้โหไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับ นี่ stun กันแบบวิงวิงครับนี่สล็อตกันเกลื่อนเงี้ยโอ้โหโคตรแจ่มครับทุกคนเป็นไงฮะ โอเคได้เห็นอะไรแบบดีๆแบบนี้เดี๋ยวเรา ลองไปทดสอบใน PVP กันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมไปกันเลยครับ มาครับผมเรามาอยู่ในโหมด PVP นะครับผมขอลองเอาซาลอสไปหวดสักหนึ่งเกมหน่อยกันแล้วกันนะฮะโอ้โหแล้วฝั่งนี้มีตัวบิน2ตัวแล้วทีมของมีสล็อตด้วยนะ ทีมของมีสล็อตด้วยท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปลองดูกันก่อนเลยเราจะไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ครับผมมาไปครับปล่อยยาวครับปล่อยยาวครับสล็อตปล่อยไวด้วยนะจังหวะนี้สล็อตปล่อยไวแล้วยังไงครับผมยังไงครับผมไหวหรือเปล่าผมไหวหรือเปล่าผมไหวชิวหรือเปล่าครับจังหวะนี้โอ้โหเปลี่ยนทีมครับมาลุยครับผมท่านผู้ชมนี่สล็อตอยู่ไหนสล็อตอยู่ไหนครับปึ๊บปั๊บชับโชนี่อยู่ตรงกลางตรงนี้ครับผมโอ้โห ดูสล็อตเป็นกอง <laughs> สล็อตเป็นกองท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงเป็นไงของเขาก็มีสล็อตนะของเราก็มีสล็อตเหมือนกันนะครับผมสล็อตชนสล็อตครับ ปล่อยไวนะสล็อตปล่อยไวนะโอเคมาครับเป็นพวงเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้โหอย่างแจ่มครับผมสล็อตของเรา โอ้โห เรียบร้อยมา อย่างแจ่มฮะสำหรับสล็อตแล้วมันปล่อยไวด้วยไงแต่ว่าเสียงเดียวนะค่าหลบมันไม่มีนะเกียร์ช่องกลางครับผม มันจะมีค่าต้านค่าพลังชีวิตแล้วก็เป็น ลด cooldown ranger นะครับเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel นะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ bye bye ครับผม